บ้านพักจิระนันท์ให้จันทร์พาไปสวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ไปเที่ยวไหนนะคะ วันนี้จะพามาชมห้องพักค่ะ ดูว่าข้างในของเราเป็นอย่างไรบ้าง น่าอยู่ขนาดไหน ทำความสะอาดทุกวันนะคะ รอท่านทุกคนมาพักกันค่ะ ห้องหนึ่งค่ะ กับนี่ห้องทับหนึ่งของเราค่ะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันนะคะ มาค่ะ สำรวจห้องแรกกัน ตามมาเลยค่ะ ไปพร้อมๆกันนะคะ ห้องนี้โซนนี้เป็นห้องกว้างค่ะ สามารถนอนได้ถึง4คนนะคะ เราก็เลย จัดเตียงคู่ได้2เตียงค่ะ ถ้ามากันเป็นหมู่คณะนะคะ มาเป็นครอบครัว นอนได้4คนเลยค่ะ โซนนี้เป็นห้องกว้างค่ะ ประตูนี้มีอะไรนะ เรากั้นส่วนด้านหน้าด้านหลังออกจากกันนะคะ นี่ค่ะ มีโซนซิงค์น้ำ ล้างไม้ล้างมือตรงนี้ได้หมดเลยค่ะ ด้านนอกนะคะ มีสวนค่ะ ถ้าหน้าฝนเนี่ยจะเขียวกว่านี้ อันนี้มันเริ่ม อากาศเริ่มแห้งลงนะคะ ความเคี้ยวสดชื่นเขาก็เริ่มเป็นสีน้ำตาล ค่ะ ด้านนี้ก็ห้องน้ำสิคะ เหมือนเดิมค่ะ ห้องน้ำสุขภัณฑ์สะอาดสะอ้าน น่าใช้ค่ะ เครื่องทำน้ำอุ่นต้องมีทุกห้อง และส่วนนี้ก็ห้องน้ำกว้างมาก ทำความสะอาดทุกวันนะคะ รอท่านทุกคนค่ะ ดูจากมุมด้านนี้นะคะ ดูวิวที่หน้าต่างด้านนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นวิวภูเขาค่ะ ด้านหน้าเป็นบ้านเรือนที่อยู่ใกล้ๆเรา ตรงที่ติดกับเราเลยคือสวนค่ะ เสียดายที่มันย้อนแสงนะคะ บ้านหลังนี้สวยมากค่ะ ชั้นบนเป็นไม้ โชว์ไว้สวยมาก ชั้นล่างเป็นปูนผสมกัน แต่ก็ยังเป็นลักษณะของการก่อสร้างบ้านแบบพื้นถิ่นเนี่ยนะคะ ยังคงไว้ซึ่งวัฒนธรรมเดิมๆ บ้าน 2-3 หลังตรงนี้ค่ะ ด้านบนสวยค่ะ แต่เสียดายมันย้อนแสง มันก็เลยมืดมองไม่ค่อยเห็นค่ะ มาค่ะ ห้องทับหนึ่งค่ะ ดูกันว่าข้างในเป็นอย่างไร ไปค่ะ เตียงใหญ่ค่ะ อันนี้ก็คือโซนห้องใหญ่ค่ะ สามารถนอนได้4คนเหมือนกันค่ะ มีเตียงเสริมนะคะ ถ้ามาเป็นทีมก็นอนได้4คนค่ะ ทีวี ตู้เย็น โต๊ะนั่งพักผ่อนค่ะ มองออกไปด้านนอกดูสวนค่ะ อยู่ที่นี่นะคะ มองไปทางไหนก็เห็นสีเขียวอะค่ะ สบายตา พัดลมค่ะ ตกใจนะคะว่าเป็นห้องพัดลม มีแอร์ค่ะ เป็นห้องแอร์ค่ะ เปิดได้ทั้งแอร์และพัดลม แต่ถ้าใครหนาวแอร์เหมือนดิฉันนะคะ ก็เปิดแต่พัดลมค่ะ ด้านหลังค่ะ เหมือนกัน ประตูเปิด ด้านนี้ก็ยังมีสวนค่ะ ต้นไม้อาจจะแห้งๆไปสักหน่อย เพราะว่าเข้าหน้าแล้งแล้ว กาต้มน้ำร้อน ซิงค์ล้างมือล้างจานได้หมดค่ะ นี่นะคะ ราวผ้า ห้องนี้เรามีแบบนี้ให้ค่ะ ห้องน้ำค่ะ สุขภัณฑ์เราเป็นยังไงสะอาดสะอ้านเหมือนเดิมนะคะ ก็ทำความสะอาดอย่างดีนี่คะ เครื่องทำน้ำอุ่น ขาดไม่ได้ค่ะ ไปค่ะ ห้อง3ค่ะ เตียงคู่นอนเดี่ยวค่ะ ก็คือ2เตียงอะนะคะ ดูมืดๆไปหน่อย เปิดไฟนิดนึง จะได้ดูชัดขึ้น เพราะว่าผ้าม่านปิดไว้ค่ะ ดูมุมด้านนอกนะคะ เปิดหน้าต่างมาก็ยังเห็นความสดชื่นในมุมนี้อยู่ดีค่ะ เตียงไม้นะคะ เนื้อไม้แข็งแรงมากค่ะ เตียงทำจากไม้เนื้อแข็งค่ะ แข็งแรงเป็นไม้เก่านะคะ ไม้สวยมาก ค่ะ โต๊ะเล็กด้านในค่ะ ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำสวยทุกห้อง ทีวียังมีเหมือนเดิม ห้องน้ำค่ะ ดูห้องน้ำกัน เครื่องทำน้ำอุ่นไม่มีได้ยังไงล่ะคะ หนาวแย่เลย สุขภัณฑ์แสนสะอาด พื้นค่ะ สวยสะอาด ทำความสะอาดทุกวันนะคะ เพื่อสุขภาพอนามัยที่ดี ป้องกันโรคทุกโรคได้ค่ะ